ค่ะวันนี้นะคะก็เล็กจะมา review เรื่อง กล่อง qoqobox ตัวนี้นะคะเป็น Beauty Delivery นะคะก็ เคย review ไปแล้วรอบหนึ่งที่มีแต่รูปมีแต่วิดีโอของกล่องนี้ไม่มีหน้านะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะดูไม่ได้ วันนี้ก็เลยมา review อีกหนึ่งรอบ ส่วนตัวนี้เพิ่งจะได้มาประมาณ2วันได้นะคะก็เป็นกล่อง Beauty Delivery นะคะเป็นบริการใหม่ที่ส่ง ตรงความงามส่งถึงบ้านคุณนะคะก็จะส่งพวก sample ของต่างๆที่เราอาจจะหาเองไม่ได้หรือว่าไม่มีเวลาไปเดินห้างแล้วไปขอ sample เขามาอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างค่ะ <coughs> กล่องจะเป็นกล่องสีส้มนะคะแบบนี้ เขาจะส่งมีกล่องอีกกล่องหนึ่ง ปิดเขาเรียกอะไรใส่อยู่ในกล่องใหญ่กล่องหนึ่งแล้วก็แกะมาก็จะได้กล่องนี้อีกมาดูกันก่อนดีกว่ามีอะไรบ้างนะคะแกะมาปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้เขาก็จะปิดดีกว่านี้นะคะพอดีว่า <coughs> แกะออกแบบ ตามภาษาเลยแกะออกมาเลย ก็ ข้างในก็จะมีห่อหนึ่งผูกโบมา แกะ ข้างในก็จะมีการ์ดตัวนี้นะคะก็จะส่ง บอกเป็นชื่อเรา ตัวนี้แล้วก็ บลาบา ก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นโอ้ย ตัวนี้ก็จะบอกนะคะว่าเป็นของเดือนอะไรอันนี้เป็นเดือน November นะคะก็ข้างหลังก็จะเป็นบอกผลิตภัณฑ์ที่เราได้นะมีอะไรบ้างนะคะ เดือนนี้เพิ่งสั่งเป็นเดือนแรกนะคะก็ มีอยู่5อย่างด้วยกัน เดี๋ยวมาดูทีละอย่างกันเลยอย่างแรกนะคะเป็นชิ Silk Infusion นะคะ ตัวนี้เป็น เหมือนเซรั่มใส่ผมแต่พออ่านรายละเอียดแล้วเนี่ยคือเขามาสามารถทาผิวได้ด้วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะตัวนี้ ก็ ขนาดที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ที่ 15 ml ไซส์จริงอยู่ที่ 60 ml นะคะราคา 1,110 บาท ตัวนี้ ตัวต่อมานะคะจะเป็น Bisu Bisu Love Blossom Foundation Powder นะคะเป็นแป้ง อัดแข็งผสมรองพื้นนะคะ ตัวนี้ น่ารักอะ ตลับคนน่ารักมากเลยอะ เล็กๆนะคะตัวนี้ ที่เขาให้มา 3.2 กรัมนะคะส่วนไซส์จริงอยู่ที่ 9.5 กรัมราคา 1,095 บาท ตัวต่อไปเป็น Bioderma Sensibio Rice นะคะเป็น Moisturizer นะคะ ตัวนี้ เน้น เน้นความชุ่มชื้นนะคะ ความชุ่มชื้นแล้วก็ พวกผิวแพ้ง่ายนะคะ เน้นพวกผิวแพ้ง่าย ไซส์ที่เขาให้มาอยู่ที่ 2 ml นะคะ ไซส์จริงอยู่ที่ 40 ml ราคา 890 บาท ตัวต่อมาเป็น Vichy Lip Active Dream Sauce Night Cream นะคะ ตัวนี้ Vichy อ่ะตัวนี้ ไซส์ที่เขาให้มาอยู่ที่ 3 ml 3 มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้จะเป็น ครีม พวกลบเลือนริ้วรอยนะคะ ก็ ใช้เป็น Night Cream Full เขาให้มา 3 ml Full size อยู่ที่ 50 ml นะคะ ราคา 1,950 บาท ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นน้ำหอม Andriana Carambo อะไรสักอย่างอ่านไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าผิดก็ขออภัยด้วยนี่ ตัวนี้เป็นน้ำหอมนี่ ตัวนี้ ใครรู้จักหรือใช้อยู่ ไม่เคยใช้ ไม่ <laughs> ค่อยใช้น้ำหอม ไซส์ที่เขาให้มานะคะ เป็นน้ำหอมผู้หญิงนะคะ อยู่ที่ 1.2 มิลลิลิตร ml 1.2 ml full size อยู่ที่ 100 ml นะคะ ราคา 2,950 บาท ก็ ในนี้เขาก็จะมี เป็นโบชัวเป็นของผลิตภัณฑ์แล้วแต่ไม่ได้มีทุกตัวนะคะ มีเป็นบางตัวแล้วแต่ ของเดือนนี้ก็จะมีเป็นของชิกับของไบโอเดอร์มาตัวนี้แค่นั้น หมดแล้วนะคะ มีแค่นี้ในกล่องเขาก็จะมีเป็นสติกเกอร์เอาไว้เหมือนแบบ อย่าหยิบไปนี่ ตัวนี้ให้เราแบบเขียนอะไรแล้วติดในกล่องเวลาเราแบบ ติดไว้เนาะติดไว้แล้วแต่ ว่าเราไม่ได้ใส่เครื่องสำอางแล้ว อะไรเงี้ยเราไปใช้ใส่อย่างอื่นได้แล้วก็ติดเป็น identify ได้ ก็ ที่สั่งมาเพราะว่าดูจากใน YouTube เนี่ยนะคะ แต่ เราเห็นของคนอื่นนะ ของเดือนก่อนหน้านี้ เขามีคูปองมี discount อะไรก็แล้วแต่บัตรแต่งหน้า แต่ของเดือนนี้ไม่มีเลย ไม่รู้ว่าผิดพลาดหรือว่าไม่มีจริงๆ ยังไงต้องไปลองดูของเดือนหน้าว่ามีหรือเปล่า หรือว่าลองดูของคนอื่นที่เขาจะเริ่มมาแชร์นะคะ ว่าเดี๋ยวจะต้องไปแอบดูว่า ของคนอื่นมีหรือเปล่าทำไมของเราไม่มีอะไรอย่างนี้ ก็ของเดือนนี้นะคะ ของ November ก็มีแค่นี้ค่ะ ส่วน อะไรที่ลองใช้แล้วบ้างตัวนี้เคยใช้อยู่ก็โอเคนะคะตัวนี้ เคยใช้อยู่กับ อันนี้ใช้แล้ว ดีดีอันนี้ work อันนี้ work นะคะ ก็คือทำให้ผมเรา ชุ่มชื้นขึ้นแต่ไม่เหนียว ตัวนี้ ตัวอื่นยังไม่ได้ลองอ้อน้ำหอมน้ำหอม ลองไปนิดนึงก็เป็นกลิ่นแบบหอมหอมแบบหอมผู้หญิงมากๆ หอมแบบดอกไม้อะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้หน้ามันนิดนึง คืออยู่บ้านนะใครจะสวยทุกวันใช่ปะ แล้วเราก็มาเลือก review วันหน้าไม่สวย ไม่เป็นไร ไม่แคร์ กระเทยน้อยต้องสวยไม่แคร์สื่อนะคะ เพราะว่าสื่อไม่เคยแคร์เราอยู่แล้ว ก็ของเดือนนี้ก็หมดแค่นี้นะคะ แล้วก็เดือนหน้าจะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวจะมา บอกต่อกันอีกนะคะ แต่ว่าอ้อลืมบอกไปว่า ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปเลยที่นะคะ www.qoqobox.com ตัวนี้ มองเห็นไหมอ่ะ มันจะกลับหัวเพราะใช้กล้องหน้ามั้ง ก็ qoqobox.com นะคะ ก็เข้าไปลองดูว่า ราคาอยู่ตกประมาณตกอยู่กล่องละ 495 บาท ถ้ามันจะมีโปรโมชั่นที่6กล่องแถม1กล่องอะไรอย่างนี้ พอดีว่าสมัครไป6 เดือน แล้วเขาให้ เราเลือกผลิตภัณฑ์ไซส์จริงได้ด้วย จะมีลิปสติกมีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะส่งเมลมาทีหลัง ก็ลองลุ้นดูว่า เดือนนั้นจะมีโปรโมชั่นอะไรให้หรือเปล่า ก็คือที่สมัครไป 6 เดือนได้มาเป็นอายไลเนอร์นะคะของ L'Oreal มาค่ะ แต่ว่าไม่ได้อีฟมา ก็ยังไง ใครสนใจลองเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็ดู review ไปเยอะๆ เพราะว่าเราจะซื้ออะไรสักอย่างก็ให้ลองดูศึกษาดูก่อน ของเดือนนี้นะคะ ถ้าลองหาโดยเฉลี่ยแล้วอะไรเงี้ย ราคาของที่อยู่ในกล่องนี้ของเดือนนี้นะคะ ที่น้องเล็กได้เองเนี่ย อยู่ที่ 841 บาท ถือว่าคุ้มกับเงินที่เสียไป แต่ว่า ถ้าจะคุ้มจริงๆ คือเราต้องใช้ทุกอย่างถูกไหมคะ แต่ว่าถามว่าตอนนี้ใช้ทุกอย่างไหมยัง เพราะยังไม่ได้ลอง ไม่มีเวลาลองนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆได้อะไรมาก็มาแชร์กันนะคะ ไงวันนี้แค่นี้กันนะคะ บ๊ายบาย